สวัสดีครับ จากผลงานอาร์เนอร์ พาลูกทีมเก็บชัยชนะสร้างสถิติกุนซือป้ายแดงที่ออกสตาร์ทใน ยู ซี แอล ในลีก ในบอลถ้วยคาราบาว ใน ยู ซี แอล ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่เกมรวด ผลงานที่โดดเด่น เกมรับชัดเจนว่าโดดเด่นมาก เพราะในพรีเมียร์ลีกเนี่ย liverpool เป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุด ใน ยู ซี แอล liverpool ก็เป็นทีมที่นำอยู่บนหัวตารางแล้วก็เสียแค่หนึ่งประตูจากสี่เกม ถ้าดูจากชื่อของทีมที่ liverpool เจอเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันเหลือเชื่อมากที่เราเสียไปแค่หนึ่งประตูนะครับ แต่เกมรุกเนี่ย เมื่อไปดูแล้วในพรีเมียร์ลีก liverpool ยิงได้แค่สิบเก้าประตู ซึ่งไล่อันดับแล้วเนี่ย ทีมที่ทำประตูเยอะที่สุดก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ทำไป ยี่สิบสอง ลูก แมนซิตี้ ยี่สิบเอ็ด ลูก เชลซี ยี่สิบ ลูก liverpool เนี่ยอยู่อันดับสี่ มีอยู่ สิบเก้า ลูก อันนี้คือการจบสกอร์อยู่อันดับสี่ ในพรีเมียร์ลีก ในแชมเปี้ยนส์ลีก บาร์เซโลนาเป็นทีมที่ยิงประตูแบบบ้าคลั่งมาก สิบหก ประตู สิบห้า ประตู ดอร์ทมุนด์ สิบสาม ประตู บาเยิร์นมิวนิก สิบเอ็ด ประตู liverpool อยู่อันดับสี่เหมือนเดิม เท่ากันกับตารางในพรีเมียร์ลีก ทำด้วย สิบ ประตู ซึ่งก็เท่ากับโมนาโก เท่ากับแมนซิตี้ เท่ากับไดนาโมซาเกรบ เกมรุก ถ้าดูจากตรงนี้ เรายังไม่เป็นเบอร์หนึ่ง อยู่อันดับสี่ ทั้งสองตารางเลย ดังนั้น สิ่งที่ผมจะพูดในคลิปนี้ก็คือ มันต้องมาพัฒนา โอเคละ ในทีนี้เนี่ย เราบินสูงอยู่แล้ว แต่ว่ามันต้องสร้างสกอร์ที่มันเยอะกว่านี้ พยายามไต่ขึ้นไปจากอันดับสี่เนี่ย ขึ้นไปอันดับสูงที่ขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น โอเคละ แนว แนวรับเนี่ย วิธีการเล่นเกมรับของเรา ดีที่สุด ตอนนี้บนตาราง ยู ซี แอล แล้วก็เป็นเบอร์หนึ่ง บนตารางพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่ง เกมรับน่าพอใจ แต่เกมรุกเราอยู่อันดับสี่ทั้งสองตาราง จุดที่ยังไม่เห็นทีเด็ดสักเท่าไหร่เลยก็คือการใช้ประโยชน์จากเซตพีซแล้วก็การได้ประตูจากนอกกรอบ สิบแปด หลา ทีนี้ลูกเซตพีซมันมีคำถามที่น่าสงสัยก็คือว่า คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟของเราเนี่ย ทั้งบิ๊กเวิร์สทั้งอีบู เป็นท็อปอันดับหนึ่ง อันดับสอง ในการเอาชนะลูกกลางอากาศ ทั้งในยุโรประดับยุโรปทั้งในพรีเมียร์ลีก แต่ เมื่อมาดูประตูที่มันได้จากลูกตั้งเตะ ลูกเตะมุม แล้วก็ลูกฟรีคิกทั้งหลาย ด้วยศักยภาพของนักเตะที่เป็น สุดยอดของการเล่นลูกโด่ง ทั้งฟานไดและอีบูเนี่ยกลับ ได้ประโยชน์จากลูกเซตพีซ ไม่มากเท่าที่ควรเบอร์หนึ่งที่เราเห็นอยู่ก็คืออาร์เซนอล เบอร์สอง ก็น่าจะเป็นแอสตันวิลล่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่โมงเก่งไม่เก่ง ปัญหาอยู่ที่วิธีการมันจะต้องหาวิธีการที่จะสร้างประโยชน์จากการได้ลูกเซตพีซนี่แหละ ดังนั้นเนี่ยแผนในการเล่นลูกเซตพีซเนี่ย ถ้าถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วผมเชื่อว่าอาร์เนอร์ก็มองเห็นจุดนี้เหมือนกัน เราจะ ได้เห็น จุดที่มันพัฒนาขึ้นการทำประตูจากลูกตั้งเตะสารพัดที่มันเกิดขึ้น ทุกอย่างเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นจากวิธีการเกมล่าสุดเนี่ยเห็นนะ เห็นโจโกเมสในเกมที่ชนะไบรตันเนี่ย วิ่งสอดเข้าไปในการเล่นลูกฟรีคิก วิ่งตะลุยจากระยะทางยาวๆเนี่ยสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษ แต่จังหวะนั้นเนี่ย เจ้าตัวเนี่ยไปเร็วกว่าบอลนิดนึงนะครับ มันก็เลยต้องขืนตัวเองในจังหวะที่ความเร็วของตัวเองมันเกินไป โหม่งเพื่อคุมให้บอลมันเข้ากรอบแล้วอีกลูกหนึ่งเนี่ยก็โฉบมาโขกเสาแรกแต่ มันก็ไม่รุนแรงเพียงพอที่เป็นประตูแต่มันเห็นวิธีการแล้ว เชื่อว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ คิดว่าไอ้ตรงนี้แหละ อาร์เนอร์สล็อตจะมีการเน้น ครับ ทีนี้ประตูจากหน้ากรอบสิบแปดหลา เห็นอยู่นะนักเตะของเราอย่างแม็กก้าเนี่ย เป็นผู้เล่นที่วางเท้ายิงจากหน้ากรอบเขตโทษได้ดีมากๆโซโบก็ดีแต่โซโบเนี่ยผมรู้นะครับผมก็บอกว่าตั้งแต่ต้นบอกซ้ำแล้วซ้ำอีกบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับว่าโซโบเนี่ย เจอวิบากของไทสวยเล่นงานเอา ก็เลยทำให้หลายอย่างเนี่ยเจ้าตัว ก็เล่นแบบขัดอกขัดใจนะครับ มันไม่คลิกไม่ลงตัว เคอร์ติสโจน ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ในช่วงที่ ไต่ขึ้นมาจากเยาวชนอยู่ในชุดเล็กเนี่ย เป็นนักเตะที่จบสกอร์จากแถวสองได้ดีมากๆเทรนต์ก็พยายามแต่การคุมบอล ให้มันเข้ากรอบแล้วก็คมเพียงพอที่จะเป็นประตูเนี่ยมันยังไม่เยอะพอ โคดี้กักโป น่าจะเป็นคนที่ดูโดดเด่นที่สุดนาทีนี้ ในการ ทำประตูจากระยะไกล ยิงได้หนักหน่วงรุนแรงแล้วก็คุมบอลได้ ค่อนข้างดีนะครับ เจ้าลูโชก็พยายามอยู่นะครับ โอเค มันก็อยู่ที่วิธีการอีกทำยังไงถึงจะสร้างจังหวะในการทำประตูจาก การยิงแถวสองนะครับ การเคลื่อนที่การเปิดพื้นที่ การเซตจังหวะ ให้ตัวที่ มีความสามารถในการวางเท้ายิงดีๆ ที่จะทำประตูจากหน้ากรอบเขตโทษ มันก็ต้องมีนะครับ ผมเชื่อว่าไอ้แผนเหล่านี้เนี่ย มันต้อง ค่อยๆถูกเติมเข้ามา ตอนนี้จะเห็นว่าความลงตัวในการเคลื่อนที่ ความลงตัว ในการ วิ่งสอดเวลาเล่นแบบไม่มีบอล นักเตะของเราเนี่ย วิ่งเคลื่อนที่เปิดพื้นที่ได้ดีแล้วก็ การสอดเข้าไป จากตำแหน่งที่ ไม่ถูกเฝ้าระวัง อย่างรูดิอาร์สเนี่ยนะครับที่ทำประตูได้เยอะๆเนี่ย ก็เคลื่อนที่มาจากตำแหน่งที่มันไม่อยู่ในโฟกัส เข้ามาทำประตูโมเอง ก็มีเซนส์มีความเข้าใจ ในการหาตำแหน่งที่ดีมากๆเราก็จะเห็นว่าแบ็คของเราเนี่ยนะครับ จะสอดเข้าไปจากมุมอับสายตานอกความสนใจของคู่ต่อสู้เนี่ย สอดเข้าไปในกรอบเขตโทษเจ้าล็อบโบ้เนี่ยก็เห็นนะครับหลายจังหวะนี่เห็นเจ้าล็อบโบ้นี่สอดเข้าไปในกรอบเขตโทษ เทรนต์หลายๆครั้งก็เป็นอย่างนั้น คอนเนอร์แบรดลีย์ ก็เห็นแบบนั้น นักเตะอีกคนหนึ่งที่ผมมองว่ามีศักยภาพเพียงพอที่จะทำประตูจาก ระยะ นอกกรอบสิบแปดหลา กราฟ กราฟเนี่ย จะเป็นผู้เล่นที่ดันขึ้นมาเป็นตัวท้ายๆในจังหวะที่เรากดคู่ต่อสู้อยู่เนี่ย พื้นที่หน้ากรอบเขตโทษเป็นพื้นที่ที่เราจะ rebound บอลได้เยอะเลยนะครับแล้วก็หลายจังหวะก็เห็นว่ากราฟ ได้บอลในตำแหน่งที่ได้เปรียบ แต่ การกะจังหวะที่จะวางเท้ายิงยังไม่ดีพอ โซโบ มีความโดดเด่น ในการเล่นแบบนี้ ก็ ยังไม่ดีพอการหาจังหวะเนี่ย มันต้องค่อยๆทำความเข้าใจ โจนส์เนี่ย ผมว่า โจนเนี่ยมีแววมากๆที่จะเป็นคนที่ทำประตูจากหน้ากรอบเขตโทษได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ แม็กก้า ก็จะดีขึ้น แต่จุดที่ผมอยากเห็นมากๆก็คือแผนในการเล่นลูกตั้งเตะแล้วก็แผนในการสร้างพื้นที่ให้ตัวที่จะทำประตูจากหน้ากรอบเขตโทษได้ส่องแบบ จะแจ้งได้วางเท้าแบบเหมาะเหม็ง ยิงจากระยะ ที่ คู่ต่อสู้เนี่ยนะครับถูกอัดเข้าไปอยู่ในกรอบแล้ว แล้วเมื่อบอลมันพุ่งเข้าไปเนี่ย มันทำให้ จังหวะดาบสองดาบสามเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับ บางทีเนี่ย การยิงเพื่อให้มันเข้าประตูเลยเนี่ย มันอาจจะเป็นความคาดหวังที่สูงเกินไป แต่เป็นการยิงเพื่อเปิดแผล สร้างจังหวะสองที่เกิดขึ้น อันนี้เนี่ย ผมว่ามันสามารถทำได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ ต้อง จับตาดูนั่นก็คือ เมื่อไปดูสถิติ ปรากฏว่าในครึ่งแรกเนี่ย liverpool ดูเหมือนจังหวะการเล่นเนี่ย มันจะยังไม่ค่อยดีโดยเฉพาะในช่วง สิบห้า นาทีแรกเนี่ย เห็นชัดเจนว่ามันต้องใช้เวลาจังหวะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ครึ่งแรกเนี่ยประเภทที่จะเล่นแล้วดุเลย ขย่มใส่คู่ต่อสู้เลยเนี่ยยังมีอะไรที่มันคล่อมจังหวะนิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่ลงตัวแบบเนี้ยอย่างเยอะอยู่แต่ครึ่งหลังเนี่ยหลังจากที่ไปถูกติวออกมาแล้วเนี่ยถ้าดูเฉพาะผลงานในครึ่งแรก liverpool อาจจะหล่นไปอยู่กลางๆตารางก็ได้นะครับเพราะมีเกมที่เราตามหลังคู่ต่อสู้อย่างไบรตันเนี่ยนะครับจบครึ่งแรกแล้วก็เป็นรองไบรตันแต่เรามาแซงชนะในครึ่งหลังนะครับเกมเจอกับเบลเลเวอร์คูเซ่นครึ่งแรกก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับเรายิงสี่ประตูในครึ่งหลังนะครับเกมเจอกับอาร์เซนอลเราก็เป็นรองสองประตูต่อหนึ่งเราก็มาเร่งทำประตูจนกระทั่งตีเสมอได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดีแค่ครึ่งหลังเนี่ยแหมมันก็ทำให้เรามองว่าโอกาสที่จะคว้าแชมป์เนี่ยบางทีถ้าจังหวะมันตื้ออย่าลืมว่าเวลาแค่ครึ่งหลังอะเวลาดิบๆมันอยู่ที่สี่สิบห้านาทีบวกกับทดเจ็บถ้าตลอดเก้าสิบนาทีเนี่ยเราไม่เพิ่มสถิติในครึ่งแรกให้มันมากขึ้นแต่โอเคแหละมันแลกด้วยการที่เรามีเกมรับที่ดีที่สุดทั้งสองตารางเลยทั้ง ยู ซี แอล แล้วก็ทั้ง premier ลีกแต่ว่ามันมีวิธีนะผมเชื่อว่าอาร์เน สล็อตเนี่ยน่าจะมองเห็นแล้วก็มีวิธีการในการพัฒนาตรงนี้จอห์นนี่ฮันดิงกาเนี่ยคอยดูนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยกำลังติวดาวินนูนเยสอยู่แล้วก็ติวโซโบอยู่เพราะสองตัวนี้เนี่ยก็ถูกคาดหวังเยอะมีการจับผู้เล่นสองคนนี้ไปติวพิเศษกับฮันดิงกาและหลังจากนี้ผมคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆก็ดูกันว่า Man Develop ซึ่งเป็นจุดสำคัญในการพัฒนาศักยภาพผมว่าในยุคของอาร์เนอร์เนี่ยในการพัฒนานักเตะโดยปัจเจกก็คือรายตัวยุคอาร์เนอร์ดีกว่ายุคคล็อปนะครับแต่คล็อปเนี่ยทำให้ภาพรวมมันดูดีแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับเราอยากเห็นนักเตะหลายๆคนได้ปลดปล่อยศักยภาพตัวเองออกมาเพราะเกมรับมันทำให้เราเนี่ยมาอยู่ตำแหน่งนี้ได้แต่เกมรุกเนี่ยเรายกระดับได้อีกนี่ตอนนี้เนี่ยถ้าเรียงลำดับมาเนี่ยเราเป็นเบอร์สี่ในพรีเมียร์ลีกเราเป็นเบอร์สี่ใน ยู ซี แอล เราทำดีกว่านี้ได้ไหมผมว่าได้นะเชื่อว่าอาร์เน สล็อตก็น่าจะคิดเหมือนผมแหละครับสวัสดีครับ